เออเพราะของมีหลัก
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี เจ้าคุณลำไยพระสมเด็จ วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์ไปรษณีย์หลักสี่นะครับ นี่เราได้มาเจอ เอฟ ซี
เนี่ยให้มา
โอ้มีแล้วผู้หลักผู้ใหญ่สำคัญมากครับ
พระที่ได้มาจากการทำบุญนะครับ
อ่าทำบุญครับใครจะไปก็ได้นะที่วัดพระธาตุแม่เจดีย์
ได้พาได้มาจากการทำบุญที่วัด พระธาตุแม่เจดีย์
ท่านมีพระเยอะมากนะครับ
ไม่รู้จะพูดยังไงอะ
นี่นะครับ
<laughs>
ใครไปเห็นก็ตาแล้วจะตะลึง
นี่นะครับอาอาจารย์ยักษ์ได้มาเยอะไหม
ครับผม อาจารย์ยักษ์ได้มานะเนี่ยอาจารย์ยักษ์ก็พามาปวดปวดนะครับกับคุณไตรเทพชาแนลนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ห้องประชุมไปรษณีย์ไทยนะครับนะครับชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์พระเครื่องไทย นะครับเชิญร่วมงามอนุรักษ์ นี่ก็เรียกบรรยากาศให้กับ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับ
คนที่ได้รับพระจากวัดพระธาตุแม่เจดีย์นะครับ ไม่ต้องกลัวของนะครับ ใกล้เคียง
นี่กำลังตรวจสอบพระนะครับ ออกใบเซอร์แล้วก็ ดูบรรยากาศนะครับของการ ตรวจสอบพระแล้วก็ออกใบเซอร์ให้กับ เอฟ ซี นะครับเนี่ย
ครับก็ การทำงานก็จะ เราจะมาเจอกันนะครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ยักษ์ครับ
ครับครับครับ
ครับสวัสดีขอบคุณมากอาจารย์ยักษ์ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปไป ครับเดี๋ยวจะไป เอาไปต่ออีกยังขาดอีกสามองค์
นี่นะครับ
ครับ <laughs> ขอบคุณครับผม
ยังไม่เสร็จ
พระที่แจกพระมานะครับระวังนะครับ
อาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับอาจารย์โอ้โต๊ะที่ห้านะครับพระกริ่งนะครับ นี่มานี่เราก็ไม่พลาดเหมือนกันมาเจออาจารย์ครับนี่ครับ อาจารย์ นี่ครับอาจารย์แหม่มนะครับ
วันนี้มีนั่งตัดสินหลายอย่าง
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุย
วันนี้อาจารย์แหม่มก็มาตัดสินพระกริ่งโอเวอเรสด้วยนะ
พอดีพี่พี่พี่เทพ อ่าท่านบรรลือคุณวันนี้มาด้วยประธานสภาบุญยา มาเมื่อวานไปหาที่
อาจารย์ยักษ์ก็มาโต๊ะที่สี่อีกนะครับ ส่งพระเข้าประกวดนะครับ มีส่งพระประกวดเรื่อยๆนะครับ เราถ่ายคลิปให้กับบรรยากาศให้กับ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับไปพร้อมๆกัน สวัสดีครับ นี่พระสมเด็จนะครับอาจารย์สุเทพผมพบพบกันนะครับนะครับอาจารย์สุเทพก็มารับตรวจพระสมเด็จด้วยนะครับ จุดลงทะเบียนส่งพระกลับนะครับนี่ครับ นี่ครับบูธที่พลาดไม่ได้คือก็บูธคุณหญิงนี่แหละครับสวัสดีครับคุณหญิงสวัสดีครับ โอ้นี่คุณหญิงมีพระมากมายแล้วมีพระเรียกว่า
พี่ลำไยเชียร์ให้เต็มที่นะครับ อันนี้คนนี้สวยที่สุดในงาน
ใช่ครับสวยที่สุดในงาน
คนขายพระที่สวยที่สุด
นี่ครับสวยที่สุดในงานครับอาจารย์สุเทพ มีคนเดียวที่สวยที่สุดในงาน อ่านี่ครับวันนี้เรามาชม บูธของคุณหญิงนะครับพระสมเด็จแล้วก็มีกรอบนะครับกรอบเลี่ยมพระรุ่นต่างๆแบบต่างๆจำนวนมากนะครับ ให้กับ เอฟ ซี ได้เลือกนะครับกรอบเงินก็มีนะครับ นี่กรอบเงินกรอบทองกรอบสแตนเลสก็มีนะครับหลายเรียกว่าครบเลยมางานนี้งานเดียวนำพระมาเข้าเลี่ยมเข้ากรอบได้เลยครับ นี่ นี่ครับ โอ้มีพระสมเด็จ พระยุคเก่ายุคโบราณก็มีนะครับพระสมเด็จเรียกว่าพิมพ์สวยๆ พิมพ์แปลกนะครับหน้าเงิน
สามสิบ
สามสิบรอบ
นี่ครับทองก็มีนะครับพระสมเด็จพิมพ์ต่างๆนะครับนี่ หน้ากากทองนี่ตัวทองมาแล้วนะครับ นี่ครับตัวทองมาแล้วเรียบร้อยนะครับ มีหีบเล็ก มีหีบเล็กหีบน้อยด้วยนะครับเนี่ยสวยงามโอ้องค์นี้ขอได้ไหมเนี่ยคุณหญิงเนี่ยสวยจังเลยเนี่ยโอ้นี่ประดับ สองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ ประดับมุกสวยงามมากครับพระสมเด็จนะครับ มีตราครุฑจปลสองสี่หนึ่งหนึ่งขึ้นครองราชย์นะครับองค์ในหลวง นี่พระเมฆ
มีตะกรุดทองด้วยแล้วก็มีเนื้อสามกษัตริย์
มีตะกรุดทอง สามกษัตริย์ก็มีนะครับนี่ เอฟ ซี ได้เลือกกันจำนวนมากนะครับ
วันนี้น้องหญิงก็มาส่งพระประกวดสี่สิบองค์ด้วย
ใครที่ โอ้โหคุณหญิง
ตามล่ารางวัล
ตามล่ารางวัลเพื่อให้ เอฟ ซี ได้มั่นใจนะครับในครับ นี่มีพระเก่าพระกูพระโอ้โหหน้า มีพระหลายหน้ามากครับได้เลือกอย่างมากมายคุณหญิงพระสมเด็จนะครับ ท่านใดสนใจพระสมเด็จก็นี่ครับติดต่อคุณหญิงได้ครับนี่คุณหญิง หนึ่งเดียวในไปรษณีย์ไทยครับคุณหญิงนี่แหละครับ สวยที่สุดคุณไตรเทพบอกสวยที่สุด <laughs> นี่ครับ
มีแก้วสารพัด
ครับผมสวยครับ นี่เมฆสิทธิ์เมฆพัดก็มีนะครับเนื้อเหล็กไหล เนื้อหยกนะครับหน้ากากทองนะครับเข้ากรอบแล้วเรียบร้อยก็มีนะครับ
นี่คูปองเหลืออีกกี่ใบ
บรรยากาศในงานนะครับ ก็จะมีเรียกว่าของโบราณ ให้ชมเป็นจำนวนมากนะครับ อ่าสวัสดีครับ ครับอาจารย์ก็จะทำผ้าป่าทำบุญด้วยนะครับ มีปิ่นโต อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้นี่อาจารย์สมศักดิ์ก็มานะครับนี่ครับโอ้สวัสดีครับอาจารย์โอ้สุดยอดเลย วันนี้อาจารย์มาตัดสินหรือว่ามาเป็นกรรมการครับ
เออมาให้กำลังใจ
ให้กำลังใจคุณหญิงโอเคคุณหญิงโอ้นี่ครับ มากำลังใจให้กำลังใจคุณหญิงครับนี่ครับ สุดยอดเลย นี่ครับนี่นี่มาส่องดูพระกันอย่างเรียกว่า ส่องกันแบบให้สะใจไปเลยนะครับวันนี้มีพระให้ส่องจำนวนมาก ส่องได้เลยครับเต็มที่เลยครับเอาให้ถูกใจที่สุด มีพระเก่าพระ โอ้โหเรียกว่าหลายยุคหลายสมัยครับสวยๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ สุดยอดเลยนะครับ มีปิ่นโตนี่ครับ บาตรน้ำมนต์นะครับสวยงามมากครับ วันนี้เราทำคลิปให้กับ เอฟ ซี ได้เห็นกันอย่างเรียกว่าสะใจเลยนะครับ สวัสดีครับ คุณมิตรอุดรว่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ไหมครับนี่คุณมิตรไม่มา
มาค่ะเดี๋ยวกำลังมา
โอเคครับผมนี่ครับของ เป็นโต๊ะของคุณมิตรอุดรก็จะมีพระสมเด็จเป็นจำนวนมากนะครับ เรียกว่าพระหีบเรียกว่าสวยๆนะครับพระเก็บไปเรียกว่าหลายยุคหลาย ชั่วอายุคนนะครับเรียกว่าที่เราไม่เคยเห็นนะครับเป็นพระก้อนเส้าสามเหลี่ยมก็มีนะครับ แต่วันนี้อาจจะนำมาน้อยนะครับนี่ครับ นี่เรียกว่าพระ หายากครับรุ่นนี้เรียกว่ามีมียันหนึ่งนะครับยันนี่ครับสวยงามมากมีครบห้าสีเลยนะครับ มีทั้งสีเหลืองสี แดงสีเขียวสีนะครับ มีประคำนะครับ ใครไม่เคยเห็นประคำก็ดูได้ครับประคำเหล็กไหลก็มีนะครับ อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับผมคุณมิตรยังไม่มา
เขาไปข้างนอก
โอเคครับผม อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับคุณกันอ่า อ่านี่ครับอาจารย์อ้วนสวัสดี
ร่วมกับพี่แล้วนะเพราะเมื่อกี้เดินตาม
สวัสดีครับอาจารย์เท่าสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เออสวัสดี
สวัสดีครับโอ้โหนี่อาจารย์เท่าก็
เสียเสียลำใย
อาจารย์ อาจารย์เท่าก็มาสวัสดีครับผมอาจารย์เท่าก็มาออก
ได้ก็มา
มาทำบุญด้วยกันครับนี่อาจารย์เท่าก็มา นี่ครับ เดี๋ยวมาร่วมกันทำบุญกับ อาจารย์ เชษฐ์ครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับเพิ่งมาถึงครับผมมาทำคลิปให้อาจารย์หน่อย
ทำข้าวทำน้ำได้เลย
ครับผม โอ้นี่
ดีๆสวย
แต่ผ้าสวยๆทั้งนั้นครับนี่ครับ นี่ครับ นี่อาจารย์เท่าก็มาครับ
เดี๋ยวเราจะไปคุยกับคนที่เล่น
นี่ครับคุณใจเทพก็มาทำคลิปข่าวที่อาจารย์เนาะ แหม่มนะครับนี่พระกิ่งปาวเรศ
วันนี้แหม่มเอา เปิดตำนานพระกริ่งปวเรศมาออกบูธเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
แล้วก็ช่วงนี้พี่เทพคือแหม่มกำลังโปรโมทเกี่ยวกับการอบรมศึกษาเรียนรู้พระกริ่งปวเรศรุ่นที่หกแล้วนะพี่ แล้วก็
ค่าอบรมเท่าไหร่
ค่าค่าอบรม สามพัน บาทค่ะ
ค่าอบรมสามพันอาจารย์แหม่มยืมที่เดิม ไม่ต้องเดิน
ค่าอบรม สามพัน บาทนะคะ แล้วก็ พี่บรรลือกุลวณิชมาลงคอร์สเรียนด้วยรอบนี้นะคะแล้วก็มี ดรอำนวยนะคะโค้ชทีมชาติก็มาติดต่อมาเช่นกันค่ะเหลือท่านกลับจากอินโดจีนมาก็เดี๋ยวจะเข้ามา จองคอร์สอบรมเช่นกันนะคะ
อาจารย์แหม่ม สามพัน บาทนี่คุ้มไหม
เดี๋ยวแม่อธิบายให้ฟังเลยนะคะบางท่านคิดว่าเอ้ยคอร์ส สามพัน บาทมันแพงไปไหมนะคะคือแหม่ม มีเบรกสองนะคะเบรกกาแฟสองแล้วก็ ข้าวกลางวันข้าวเย็นด้วยนะคะ
เป็นแสน
แล้วก็เรียนครั้งนี้ครั้งแรก
ครับ
สามพัน บาทต่อไปเรื่อยๆนะคะพี่ สามารถเข้ามาเรียนได้ตลอดเลย
มาฟังเสริม
เสียแค่อาหารค่าอาหารสามร้อยบาทๆค่ะไม่มีที่สิ้นสุดมาเรียนรู้ได้ตลอดไม่ว่าจะเปิดกี่ครั้งกี่ครั้งศิษย์เก่าแต่รุ่นหนึ่งก็มาเรียนได้ค่ะ
มาฟังเสริมได้เรื่อย
ครับตอนนี้หนังสือขายเป็นไงบ้างครับอาจารย์แม่
อะไรนะคะพี่
หนังสือ
หนังสือขายเป็นไงบ้าง
ดีมากนะคะอย่างวันนี้อย่างวันนี้ก็มีเนี่ยต้องถามพนักงานขายเลยค่ะ
นี่นะครับ
ถามพนักงานขาย
เดี๋ยวนี้ขายผ้ายันด้วยเหรอ
อ่าอันนี้เป็นยันที่เป็นยันโภคทรัพย์ที่เทพ เป็นยัน ดวงหนึ่งนี้ยันประจำตัวของแต่ละบุคคลเลยค่ะ
อันนี้ใครเขียน
น้องสาวเป็นคนเขียน
อ่านี่คนเขียนอยู่นี่ครับ
ไม่เป็นไรยังยังยังไม่ออกสื่อ
ยังไม่ออกคลิปยังไม่ออกคลิป
ค่ะแต่ว่าดวงใหญ่เนี้ยค่ะดวงใหญ่นี้ผู้พันหนึ่งผู้พันหนึ่งเขียนให้แม่
แล้วก็อาจารย์เดียวกัน
ค่ะเป็นอาจารย์เดียวกันกับน้องสาวค่ะดรป้อมก็ไปเรียนพี่เตเทพ
โอ้กะเอาเขียนยันนี่นะครับเดี๋ยวเรา
ยันโภคทรัพย์ใช้มือเขียนเป็นนี่เลยนะคะไม่ได้ปริ้นนะพี่มือเขียนเลย
อันนี้แผ่นเท่าไหร่
แผ่น
แผ่นนี้แผ่น
นี่อ่าเป็นหนึ่ พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เป็นยันเขียนมือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ค่ะ ของกรอบ
นี่นะครับ ก็นี่เป็นน้องสาวอาจารย์แหม่มเขียน
เขียนด้วยมือครับ
เขียนตามดวงคน เขียนตามประจำดวงปีเกิดคนนะครับนี่นะครับ ฝีมือเลยครับ
ส่วนอันนี้ ผู้พันหนึ่งเขียนมอบให้แหม่มวันเกิดค่ะเป็นยันประจำตัวแหม่มเองเลย
ขอบคุณครับอาจารย์แหม่มเดี๋ยวเราจะไปคุยกับ
พี่บรรลือกุลวุฒิ แล้วก็มีพระอาจารย์นักเทศน์ณอยุธยามา
อ่าเนี่ย
ก็สามารถมาบริเวณจุดตรงด้านด้านหน้านะครับที่ได้รับ มารับได้เลยที่ ขออภัยครับมาร่วมทำบุญปักต้นกล้วยให้เต็มไปด้วยธนบัตรหลากหลายสีนะครับอยากได้สักสีเทาสีม่วงเยอะๆหน่อยนะฮะการบอกว่าอยากได้สีเทาสีม่วงเยอะๆหน่อยถ้าท่านใดร่วมทำบุญก็ขออนุญาตเรียนเชิญปักต้น กล้วยนะฮะ ในวันที่สิบพฤศจิกายนนะครับที่วัดเกรียงไกรเหนือครับ จังหวัดนครสวรรค์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้นี่เจอคุณมิตรครับของจริงครับนี่ ใครอยากเป็นคนจริงเจอที่นี่เลยครับนี่ศูนย์ไปรษณีย์ไทย นี่วันนี้ขายองค์เดียว
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
พิมพ์พิเศษ พิมพ์จัมโบ้
พิมพ์จัมโบ้สวยๆแล้วครับเนี่ย
ยี่สิบตุลาผมก็ตกใจเอ๊ะทำไมเป็นวันอาทิตย์แต่ ยี่สิบสี่วันก็
<laughs>
ยี่สิบสี่ วันวันวันครั้งต่อไปที่ไหนนะครับ ยี่สิบ ครับอ๋อโอเค ทางนี้ไป ยูได้เลยครับ นะครับก็สำหรับ ในวัน ทอดกฐินที่นครสวรรค์นะครับก็เป็นการสร้าง รูปปั้น ที่ขันติโต หน้าตักกว้างห้าเมตรสูงหกเมตรนะสำหรับวัดในฐานทุนทรัพย์อีกเป็นจำนวนมาก นะในการทอดผ้ากฐินในครั้งนี้ โอ้โหตอนนี้จากต้นโล้นๆนะฮะเต็มไปด้วย ออก ออกใบเป็นสีแดงซะส่วนใหญ่นะสีฟ้าบ้างสีเขียวเล็กน้อยนะฮะอนุโมทนาสาธุทุกท่านนะฮะที่มาร่วมทำบุญ และสุดท้ ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ เรื่อง ถ้าท่านใดส่งพระตั้งแต่ห้าองค์ขึ้นไป ห้าองค์รับฟรีหนึ่งองค์นะครับมารับได้ที่ที่พี่วันวันไม่ว่างนะฮะพี่วันวันไม่ว่าง ยืนอยู่ตรงนี้นะเสื้อสีดำตรงนี้สามารถมารับพระได้เลยนะฮะ วันนี้ยังมีเธอโอเคครับชื่อพี่วันวันนี้ยังมีเธอนะฮะ มารับได้ด้านหน้าครับ ส่วน ท่านใดที่ส่งพระเข้าประกวดแล้วหางบัตรหางบัตรและบัตรประชาชนสามารถไปลงทะเบียนส่งกลับบ้าน นะฮะได้ที่ด้านหลังนะครับบัตรประชาชนหนึ่งใบ มีน้องๆคอยให้บริการเขียน เอกสาร ครับจุดลงทะเบียนครับรบกวนคุณหญิงคุณหญิงพระต่อพระเครื่องเขาส่งสี่สิบองค์ครับยังไม่ได้คูปองมาแลกพระนะฮะ
เดี๋ยวเราแป๊บนึงครับ
ขอคูปองหน่อยครับจุดลงทะเบียนครับ ครับก็ สำหรับวันนี้ ได้รับพระได้ครับห้าองค์ฟรีหนึ่งองค์ครับ ร่วมทำบุญกันได้ครับโอ้โหอนุโมทนาสาธุทุกท่านนะฮะ มาร่วมกันต่อบุญต่อยอดนะฮะ แล้วท่านใดนะครับสุดท้ายแล้วอย่าลืม มาลงทะเบียนส่งกลับบ้านหนึ่งร้อยบาทนะครับจะส่งกี่องค์ก็ตาม
เมฆ เหล็กไหล เนื้อเหล็กไหลใช่ไหม
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นส่งกลับบ้านในใบใบเซอร์ของท่านครับ
สวยครับ นี่อาจารย์ส่องแล้วสุดยอดแล้ว
ไม่ขัด
ต่อไปนะครับต่อไปจะเป็นกิจกรรมครับ
เมฆพัด ครับผมเมื่อกสิทธิ์เมฆพัด นี่สวยครับ
ครับหนึ่งร้อยบาทครับ อ่าท่านที่อยู่ด้านนอกด้านในด้านไหนก็ตามนะครับที่ได้ยินเสียง ผมนะเสียงโฆษกตรงนี้ รบกวน มานั่งประจำที่ด้านหน้าได้เลยนะครับ เราจะเริ่มทำกิจกรรมกันเกิดขึ้นแล้ว จับรางวัลแจกพระ ท่านใดในห้องนี้รู้จักหลวงปู่ศิลายกมือขึ้นครับ
ผมไม่รู้จัก
รู้จักหลวงปู่ศิลาไหมครับ
<laughs> โชคดีผมไม่รู้จัก
วันนี้มีหลวงปู่ศิลาหกองค์ ของแท้แน่นอนรับจากมือหลวงปู่ศิลาเลย
พิมพ์นี้ไม่ค่อยเห็นนะ
นะครับถ้าท่านใดอยากได้พระหลวงปู่ศิลานั่งได้เลยครับ
อ่าพิมพ์ไม่ค่อยเห็น
น้องเปรมขออุปกรณ์
พระปิตา
พร้อมพระอ่าหกองค์ใช่ไหม มีใครสอยไปองค์นึงหรือยัง เดี๋ยวพี่จะสอย นะครับก็เดี๋ยวจะมีจับรางวัล ครับจับรางวัล เดี๋ยวจะมีจับรางวัลหลวงปู่ศิลาหกองค์แล้วก็มีพระอย่างอื่นด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราขอดูก่อนหลวงพ่ออะไรเนาะ
โอ้โหนี่สุดยอดสวยมากครับ
มีพระสุกรมีสมเด็จ
หน้าปก
ลงรักปิดทองนะ หลวงปู่ทวด
นี่ครับท่านมางานก็จะเห็นพระเรียกว่า
ปู่ศิลาหลวงปู่ศิลาแผ่นสุดท้ายดีกว่า
หลากหน้าหลายตานะครับ
ท่านใดที่ได้ยินเสียงนะครับอยู่ด้านนอกด้านในด้านไหนก็ตามตามเพื่อนเข้ามาในห้องประชุมได้เลยนะครับ เก้าอี้ไม่พอสามารถนำเก้าอี้มานั่งต่อเพิ่มได้ครับ เก้าอี้ไม่พอสามารถนำมาต่อเพิ่มได้ครับ ท่านที่อยู่ด้านนอกครับ พี่ ปานศึกลองแจ้งท่านหน่อยว่าจะมีการจับฉลาก นะครับมีจับฉลาก รางวัลด้านใน มีจับฉลากนะครับขอเวลาอีกประมาณสามนาทีครับ
ครับก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้เห็นอีกบรรยากาศต่อไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ